Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบแปด คันนี้ตัว Minor Change ตัวสุดท้ายของปรับโฉมใหม่เลยนะครับผม คันนี้มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมสวยๆ อย่างนี้เลยนะครับผม มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม นี่ไฟหน้านะครับผมสวยๆ ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีเหลืองนะครับผม มาพร้อมเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับผม เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นี่สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับผมกระจังหน้าสวยมากๆเลยนะครับผมไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับผม คันนี้สีเดิมรอบคันเลย อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูวนรอบคันก่อนนะครับผม แล้วก็จะพาไปดูภายในแล้วก็ห้องเครื่องนะครับผม คันนี้นะครับผมได้เป็นล้ออัลลอยสี two-tone ปัดเงาให้เรียบร้อยมาพร้อมยางมิชลินนะครับผมนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมคันนี้นะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับผมมือจับประตูจะมาเป็นโครเมียมอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นกุญแจ smart keyless นะครับผมแล้วก็มาเส้นสายโครเมียมที่บานประตูอย่างนี้เลยนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับผมเพิ่มความหรูหราให้กับรถเลย นี่นะครับผม อ่าเปิดดูภายในสักนิดนึงนะครับผมนี่นะครับ ภายในสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมมาพร้อมเบาะ Memory Seats นะครับผมคันนี้นะครับมาพร้อมเบาะ Memory Seat สองตำแหน่งด้วยกันนะครับผมนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นกระจกออโต้นะครับผมดูซอกประตูกันนิดนึงนะครับผมน็อตเดิมครับผมนี่สวยๆเลยนะครับผมไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับผมอ่าคันนี้นะครับผมมาพร้อมพวงมาลัย multifunction แบบสามก้านนะครับผมนี่ดูหน้าปัดนะครับผมสวยๆพวงมาลัยมาพร้อมตัดเป็นลายไม้นะครับผมจอเป็นจอสองชั้นอย่างนี้เลยนะครับผมแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับมาพร้อมปุ่ม Push Start นะครับผมคันนี้สวยมากๆเลยนะครับผมเบาะหนังนะครับผมตึงๆอย่างนี้เลยนะครับสวยๆที่วางแขนไม่มีรอยริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเบาะไม่มีย่นนะครับผมเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมดูที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมเปิดเข้ามาแล้วนะครับผมจะมีม่านบังแดดที่ประตูอย่างนี้เลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมนี่นี่นะครับผมวิธีการปิดม่านนะครับผมดึงอย่างนี้เลยนะครับผมจะได้ทั้งสองข้างและซ้ายและขวาเลยนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับผมดูซอกประตูนะครับผมหัวนงหัวน็อตนะครับผมเดิมจากโรงงานเลยทีเดียวนี่นะครับผมคันนี้ได้แอร์ตอนหลังมาด้วยนะครับผมนี่คนนั่งข้างหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนแล้วนะครับผมดูเบาะนะครับผมเบาะหนังแบบตึงๆเลยนะครับผมไม่มีรอยย่นริ้วรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับสวยๆเลยอ่ามาดูที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันบ้างนะครับผมนี่นะครับผมเปิดเข้ามาแล้วนะครับผมนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ สี่ถึงห้า ใบนะครับผมสามารถพับเบาะได้เลยนะครับเพียงแค่ดึงสลักนะครับผม อ่าดูยางอะไหล่นะครับคันนี้ได้ยางอะไหล่เดิมจากโรงงานนะครับมาพร้อมแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่สวยๆเลยนะครับผม อ่าดูเลยนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับคันนี้ดูนะครับผมรอยตรงรอยต่อเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับผมไม่มีรอยแกะนะครับผมสวยๆไม่มีรอยปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่สวยมากๆเลยนะครับ อ่าไฟท้ายดูนะครับผมไฟท้ายใสๆอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเปิดเข้ามานะครับผมจะได้ม่านมามาเหมือนกันนะครับผมม่านจะมีซ้ายขวาเลยนะครับสำหรับที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับผมอ่าคันนี้นะครับผมจะมีม่านข้างหลังให้ด้วยนะครับผมเป็นม่านไฟฟ้านะครับผมสามารถกดปุ่มแล้วปิดได้เลยนะครับผมอ่าสำหรับใครต้องการ private ก็ปิดได้เลยนะครับอ่าดูซอกประตูสักนิดนึงนะครับผมหัวนงหัวน็อตนะครับผมเดิมจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับผมนี่ไปดูที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับผมอ่าเปิดเข้ามาแล้วนะครับผมนี่สวยมากๆเลยนะครับมาพร้อมลายไม้อย่างนี้เลยนะครับเบาะคู่หน้าครับปรับไฟฟ้านะครับผมอ่ามาพร้อมลายไม้ดูอ่าแผ่นคอนโซลหน้ารถนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับจอเป็นจอทัชสกรีนนะครับผมจอได้ถึงสองจอเลยทีเดียวนะครับผมอ่าดูนะครับผมซอกประตูเดิมๆเลยนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ไม่มีรอยกงรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับผม อ่าคันนี้นะครับผมเป็นรุ่นพิเศษนะครับผมจะได้เป็นตัว Honda Lane Watch ได้ด้วยนะครับผมคันนี้ช่วยให้เราดูในมุมอับนะครับผมนี่เป็นกล้องนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับไฟหน้าสวยมากๆเลยนะครับคันนี้รับรองว่ามาไวไปไวนะครับผมเอามาดูส่วนของห้องเครื่องกันบ้างครับผมห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับผมลูกค้าเก่าดูแลดีนะครับผมคันนี้ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นเครื่องไม่เยินนะครับผมเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับผมสามารถเช็คภายหลังได้นะครับผมดูเลยนะครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม นี่สวยมากๆเลยนะครับ ดูคันหน้านะครับผมคันนี้คันหน้าเดิมๆเลยนะครับผมเม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดเลยนะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับผมคันนี้ โอ้โหสวยมากๆคันหน้าเดิมนะครับผมแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆนะครับผมดูฝากระโปรงนะครับผมไม่มีรอยแกะนะครับผมอาจจะมีความสกปรกนิดนึงเราอยากอยากให้ลูกค้าดูตรงที่ว่า ความเรียวนะครับผมดูนะครับผมมอกสติกเกอร์ยังอยู่ครบหมดนะครับผมนี่นะครับสวยๆเลยนะครับผมคันนี้ได้แผ่นกันความร้อนเดิมจากโรงงานด้วยนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับผมคันนี้คลิปมานะครับผมนี่แผ่นกันความเดิมอ่าคันนี้คือ Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบแปด นะครับผมคันนี้เสนอขายในราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจโทร ศูนย์ แปด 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 สาม ศูนย์ สี่ สาม สี่ ศูนย์ หรือแอดไลน์ ไอ ดี ที่หน้าจอได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่กับเซล Dao Phetyont อาณาจักรรถมือสองรถคุณภาพเกรด เอ นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ